สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาภาษาไทยนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องสระโอตอนที่หนึ่งกันนะคะ หลังจากที่เราได้อ่านพยัญชนะสระและตัวเลขไทยทบทวนกันไปแล้ว เราจะมาเรียนสระที่เราจะได้เรียนในบทที่สี่นะคะ เริ่มจากสระแรกเลย ก็คือสระโอค่ะ สระโอนะคะ อ่านว่าสระโอสระโอเป็นสระเสียงยาวใช้เขียนด้านหน้าพยัญชนะนะคะ สังเกตได้จากขีดจะอยู่ด้านหลังสระโอนะคะ ซึ่งตรงขีดเราเอาไว้เติมพยัญชนะนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ สระโอเป็นสระเสียงยาวเอาไว้เขียนด้านหน้าพยัญชนะ ต่อไปค่ะ เราจะมาดูเรื่องของการแจกลูกคำ การแจกลูกคำก็คือการบอกส่วนประกอบของคำว่าคำนั้นมีพยัญชนะและสระรวมไปถึงวรรณยุกต์อะไรบ้างนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ เวลาเราแจกลูกคำเราจะเริ่มจากพยัญชนะ สระแล้วก็วรรณยุกต์นะคะ หรือบางครั้งถ้ามีตัวสะกดเราก็จะแยกเป็นพยัญชนะ สระ ตัวสะกดและวรรณยุกต์ค่ะ เรามาเริ่มจากคำแรกกันเลยนะคะ คำนี้คุณครูจะยังไม่บอกนะคะว่าอ่านว่าอย่างไร ให้นักเรียนดูคำนี้ แล้วบอกส่วนประกอบของคำนี้ให้คุณครูค่ะ คำนี้มีพยัญชนะตัวอะไรคะนักเรียน คำนี้มีพยัญชนะตัว กอไก่ใช่ไหมคะ กอไก่ ต้องบวกกับสระอะไรอีกคะ พยัญชนะกอไก่และสระโอนั่นเองค่ะ กลายเป็นคำว่าอะไรเอ่ย เรามาสะกดไปพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูสะกดให้ฟังก่อนดีกว่าเนาะ กลายเป็นคำว่ากอ โอ โก นักเรียนสะกดค่ะ กอ โอ โก กลายเป็นคำว่าโกนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ คำที่สองนะคะ คำที่สองมีพยัญชนะตัวอะไรคะ พยัญชนะตัว ตรงไหนคะ คือพยัญชนะเอาอย่างนี้ดีกว่า ตรงนี้คือพยัญชนะ ตรงนี้คือสระนะคะ เพราะฉะนั้นคำที่สองพยัญชนะคือตัว จอจานบวกกับ สระโอ กลายเป็นคำว่า จอ โอ โจ นักเรียนสะกดตามค่ะ จอ โอ โจ คำที่สามนะคะ คำนี้มีพยัญชนะตัวอะไรคะ พยัญชนะตัว ต่อเต่าบวกกับสระโอ กลายเป็นคำว่า ตอโอ โต สะกดตามค่ะ ตอโอ โต มาดูคำนี้ค่ะ คำนี้มีพยัญชนะตัวอะไรคะ พยัญชนะตัวบอใบไม้ บวกกับสระ โอ กลายเป็นคำว่า บอ โอ โบ นักเรียนสะกดตามค่ะ บอ โอ โบ คำนี้ค่ะ มีพยัญชนะตัวอะไรคะ ลอลิง บวกกับสระโอ กลายเป็นคำว่า ลอ โอ โล นักเรียนสะกดตามค่ะ ลอ โอ โล ออกเสียงให้ดังฟังชัดนะคะ อ่านผิดไม่เป็นไร อ่านผิดคืออ่านใหม่นะคะนักเรียน คำต่อมาค่ะ พยัญชนะตัวอะไรคะ ชอชิง บวกกับสระโอ กลายเป็นคำว่า ฉอ โอ โฉ นักเรียนสะกดค่ะ ฉอ โอ โฉ คำต่อมาค่ะ มีพยัญชนะตัวอะไรคะ หอหีบ บวกกับ สระโอ กลายเป็นคำว่า หอ โอ โห นักเรียนสะกดตามค่ะ หอ โอ โห คำต่อมานะคะ คำนี้มีอะไรเพิ่มเข้ามาคะ มีพยัญชนะ มีสระ แล้วก็มีวรรณยุกต์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีพยัญชนะตัวอะไร พยัญชนะตัวอะไรคะ พยัญชนะตัวกอไก่ บวกกับสระอะไรคะลูก สระโอ แล้วก็บวกกับอะไรคะ ไม้อะไรเอ่ย ไม้โท กลายเป็นคำนี้สะกดว่า กอ โอ โก ไม้โท โก้ สะกดตามค่ะ กอ โอ โก ไม้โท โก้ คำต่อมาค่ะ เหมือนกันเลย มีพยัญชนะตัวอะไรคะ จอจานบวกกับ สระโอ แล้วก็บวกกับ วรรณยุกต์ โท ก็คือไม้โทนั่นเองค่ะ กลายเป็นคำนี้ เขียนได้ แบบนี้นะคะ แล้วก็สะกดได้ว่า จอ โอ โจ ไม้โท โจ สะกดตามค่ะ จอ โอ โจ ไม้โท โจ ต่อไปคำนี้ค่ะ มีพยัญชนะตัวอะไรคะ ซอโซ่ใช่ไหมคะ บวกกับสระโอ แล้วก็บวกกับ ไม้เอกนะคะ สะกดได้ว่า ซอ โอ โซ ไม้เอก โซ สะกดตามค่ะ ซอ โอ โซ ไม้เอก โซ ต่อไปอีกคำหนึ่งค่ะ คำนี้มีพยัญชนะตัวอะไรคะ ลอลิง บวกกับสระโอ แล้วก็ไม้เอก กลายเป็นคำนี้สะกดได้ว่า ลอ โอ โล ไม้เอก โล สะกดตามค่ะ ลอ โอ โล ไม้เอก โล มาเข้าสู่เนื้อหาลองคิดลองทำกันนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้รู้แล้วว่าการแจกลูกคำนั้นเป็นการบอกว่า คำหนึ่งคำประกอบด้วยพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ หรือตัวสะกดตัวใดบ้างนั่นเองค่ะ โดยกิจกรรมของเรานะคะก็คือให้นักเรียนนะคะ อ่านแจกลูกคำต่อไปนี้ค่ะ มาดูคำที่หนึ่งกันเลยนะคะ คำที่หนึ่งคำว่าอะไรคะ นักเรียนลองสะกดนะคะ ม โอ โม สะกดค่ะ ม โอ โม แบบนี้นะคะ โดยคุณครูจะขึ้นคำให้แล้วให้นักเรียนลองสะกดแบบแจกลูกคำนะคะ พร้อมไหมคะ คำที่สองเลย ให้นักเรียนลองสะกดนะคะว่าสะกดถูกหรือเปล่า คุณครูเฉลยเลยนะคะ ยอ โอ โย สะกดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ยอ โอ โย มาดูคำที่สามค่ะ คำที่สามสะกดว่าอย่างไรคะ นอ โอ โน สะกดอีกครั้งหนึ่งค่ะ นอ โอ โน คำต่อไปค่ะ สะกดเลยนะคะ ถอ โอ โถ สะกดค่ะ ถอ โอ โถ คำต่อไปค่ะ ผอโอโผ สะกดอีกครั้งค่ะ ผอโอโผ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านแจกลูกคำไปแล้ว เราจะมาดูภาระงานของเราในวันนี้ค่ะ ภาระงานของเราในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนประสมคำค่ะ โดยการผสมคำนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยผสมคำที่ประกอบด้วยพยัญชนะแล้วก็สระโอนั่นเองค่ะ เมื่อเราผสมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องอ่านด้วยนะคะ เราดูเลยค่ะว่าข้อที่หนึ่งมีพยัญชนะตัวอะไร แล้วก็สระโอเนี่ยเราจะเขียนผสมกันแล้วเป็นอย่างไร จากนั้นให้นักเรียนสะกดคำค่ะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะคะ ปอโอโป เวลาเขียนก็สะกดไปด้วย ปอโอโป เพื่อที่ว่าเวลาที่เรามาอ่านทบทวนเนี่ยเราจะได้อ่านได้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ให้นักเรียนนะคะ มีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ มีข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แต่บรรทัดคุณครูเต็ม ก็มาในข้อต่อไปนะคะ ก็เป็น แปด เก้า สิบ อย่าลืมเขียนวรรณยุกต์ด้วยนะคะสำหรับข้อที่ แปด ข้อที่ เก้า และข้อที่ สิบ นักเรียนจะให้ผู้ปกครองฝึกอ่านก็ได้นะคะ หรือจะฝึกด้วยตนเองก็ยิ่งดีเลยค่ะ ถ้าหากใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถสอบถามคุณครูได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ